โลก อังกฤษ Earth เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 3 จากดวงอาทิตย์ และเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์เพียงหนึ่งเดียวที่ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิตจากการวัดอายุด้วยกัมมันตรังสี และแหล่งหลักฐานอื่น ได้ความมาว่าโลกกำเนิดเมื่อประมาณ 4,500 ล้านปีก่อนโลกมีอันตรกิริยาเชิงโน้มถ่วงกับวัตถุอื่น ในอวกาศ โดยเฉพาะดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดาวบริวารถาวรหนึ่งเดียวของโลกโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 365.2425 วันเรียกว่าปี ซึ่งระหว่างนั้นโลกโคจรรอบแกนตัวเองประมาณ 366.2425 รอบบรรยากาศโลก และมหาสมุทรประกอบขึ้นจากกัมมันตภาพภูเขาไฟและก่อน กระบวนการปล่อยก๊าซ outgassing ไอน้ำจากสองแหล่งดังกล่าวควบแน่น เป็นมหาสมุทรรวมกับน้ำและน้ำแข็งที่มากับดาวเคราะห์น้อยดาวเคราะห์ก่อนเกิด และดาวหางตามแบบจำลองนี้ แก๊สเรือนกระจก ในบรรยากาศช่วยรักษามหาสมุทรไม่ให้เยือกแข็งเมื่อดวงอาทิตย์ที่เพิ่งก่อกำเนิด ยังมีความสว่างเพียง170เทียบกับปัจจุบันราว 3.5 พันล้านปีก่อนเกิดสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งช่วยปกป้องบรรยากาศไม่ให้ถูกลมสุริยะพัดพาไป เปลือกโลกก่อรูปขึ้นเมื่อชั้นนอกที่หลอมเหลวของโลกเย็นตัวลงจนอยู่ในสถานะแข็งมีแบบจำลองสองแบบจำลองที่อธิบายการเกิดขึ้นของแผ่นดิน โดยแบบจำลองหนึ่งเสนอว่าแผ่นดินค่อยๆ เกิดขึ้นจนมีรูปร่างดังในปัจจุบันอีกแบบจำลองหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นไปได้มากกว่าเสนอว่าแผ่นดินเติบโตอย่างรวดเร็วตั้งแต่ช่วงแรกๆ ในประวัติศาสตร์โลกอันเนื่องมาจากการดำรงอยู่มาต่อเนื่องยาวนานของพื้นที่ส่วนทวีปต่างๆ เกิดขึ้น โดยการแปรสัณฐานแผ่นธรณีภาค ซึ่งเป็นกระบวนการที่มีสาเหตุ จากการสูญเสียความร้อนของบริเวณภายในของโลกอย่างต่อเนื่อง ตามมาตรเวลากว่าหลายร้อยล้านปีมีการรวมมหาทวีปแล้ว แยกออกจากกันประมาณ 750 ล้านปีก่อนมหาทวีปแรก ๆ ที่ทราบชื่อโรดิเนียเริ่มแตกออกจากกันต่อมาทวีปทั้งหลายกลับมารวมกันเป็นมหาทวีปแพนโนเชียเมื่อราว 600540 ล้านปีก่อน และสุดท้ายคือมหาทวีปแพนเจีย ซึ่งก็แยกออกจากกันเมื่อราว 180 ล้านปีก่อน